กำแพงใหญ่เลยนะเนี่ย ใหญ่มาก
ไปบ้านกำนันก่อนแล้วโทรหากำนันหน่อยไหม
ฮะเดี๋ยวไปหาหลวงปู่ก่อนนะ อยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ
จะขอหยิบยกเรื่องโบสถ์มาเล่าต่อกราบเรียนแม่พ่อพี่น้องทั้งหลายจากเหนืออีสานมากันมากมายภาคกลางภาคใต้ ต่างชาติก็มา สร้างโบสถ์หลังนี้ที่สำเร็จมาได้ บุญนั้นยิ่งใหญ่ ของทุกคน ด้วยบารมีพระมหามงคลลูกศิษย์มากล้นร่วมสมทบ ทุน โบสถ์วัดงามได้ก็ต้องอาศัยน้องพี่ชุมชนสามัคคีชาวบ้านเกื้อหนุนคนละร้อยสองร้อยท่านมาทำบุญขอบคุณทุกคนที่มีจิต ศรัทธา ขอบคุณประธานที่ท่านริเริ่มมีใจส่งเสริมพระศาสนาอุทิศแรงกายถวายพระศาสดาเชิญผู้คนมาร่วมสร้างโบสถ์วิหาร พระมหามงคลขันติทโร พระมหามงคลขันติทโรอยู่ที่กทม ณวัดมหันวรวิหารมีโรงทานแบ่งปันบวชมามุ่งมั่น
เอ้ยก็ชื่อมวนโอยก็โอยโบ
ทำนั้นแต่กรรมดีพระท่านไม่เด่นดังแต่จริงจังปฏิบัติมุ่งสร้างโบสถ์สร้างวัดพัฒนามาหลายที่อยู่จังหวัดสุรินทร์อำเภอกาบเชิงน้องพี่ตำบลด่านนั้นที่วัดศรีสมบูรณ์แส
สมหวยเอวังนังที่โตละมัง เอโอโลเกชนะละพังสัพพังปะตินะ ราคิยาหังวันทามิสัพทา สัพเพเทวามังคลยันตุสัพทาเอเตนะมังคลาเตเตนะสัพพโสติ
ง ทอง
พระวันตุเม
สร้างปีสองปีโบสถ์หลังนี้สำเร็จรวมปัจจัยเบ็ดเสร็จ หลายล้านพี่น้องตกแต่งสวยงามเหลืองอารามดังทองมอบให้พี่น้อง
วันนั้นก็มีสอง
จากพระท่านมหามงคล
สองที่ สวดก็ไปอีก จนมืดมันจนได้ถึงวัด มาอยู่นี่ก็สิบเจ็ดปี มีแต่ป่า
ผมบิววงเจริญอยากเชิญชวนให้ท่านมาร่วมด้วยช่วยกัน
มองจากถนน มันมืด เมื่อฟังเสร็จแล้วโบสถ์
มากันเถิดนะมาร่วมกันสร้างโบสถ์จะได้เสร็จทันเวลากำหนดสองปีกว่ากว่า
ไม่มีใครจะดูแล ก็ดำปีหมด รื้อกระเบื้องออกหมด มุ่งใหม่
แล้วมาร่วม ฉลอง
ทาทาสีใหม่ละ นี่ก็ของของเก่าก็มันก็หลุดไปหมดแล้วก็ ซื้อเติมใหม่ ให้มันเต็ม
ผมบิววงเจริญอยากเชิญชวนให้ท่านมาร่วมด้วยช่วยกัน
นี่ไม่ได้เรื่อง
วันนี้วันที่สิบห้า
มากันเถิดนะมาร่วมกันสร้างโบสถ์จะได้เสร็จทันเวลากำหนดสองปีกว่ากว่า
นะครับ ก็วันนี้ ญาติโยมก็เดิน มา
แล้วมาร่วม
ร่วม ขยับ
ฉลอง
เป็นการสร้างโบสถ์ ขอที่หลวงปู่เขาพักไทยเพราะว่าถ้าอยู่วันที่สิบห้าท่านบอกว่าถ้าทำพิธีเสร็จแล้วก็โยมก็เดินทาง วันที่สิบสี่เขาเดินทางมาเป็นช่วงที่ทางไม่ระวัง ที่สุรินทร์ก็ต้องใจเย็น
อืม
ท่านมาที่ ไม่อยากจะกลับหลวงปู่
มีเด่นทางไหนบ้างครับหลวงปู่ครับผม
นะ
ตะกรุดตะกรุดของหลวงปู่นี้ ทางด้านไหนได้ได้บ้างครับผม
เขาทำมันไม่ใช่เพื่อ คนโตนะ ก็ทำให้คนเด็กน้อยคลอดลูกใหม่ๆมันร้อง
อ๋อตัวนี้นะครับผม
อ๋อ
อ๋อเด็กน้อยครับผม
นี่ก็ทำไปทำมาก็มันเอาไปขายของก็ความขายดีอยู่ แน่ท่านี่ต้องทำให้มันอีก ทำเป็น
นี
มือเป็นแสน่เป็นที่เป็นทางทางตัวที่ ช่วง
อืม
บวชเขาก็โกนง่ายเหลือน้อยเดียว เขาชำนาญแล้ว ในเรื่อง
เก้าสิบหกนะ
โอ้
อายุหลวงปู่เก้าสิบหกแล้วนะ
ใช่
โอ้โหเยอะ
หมดแล้ว ไม่มีอยู่หรอก ไอ้อายุเท่ากันเท่ากันตายเกลี้ยง
อ๋อ รุ่นเดียวกันไปหมดแล้ว
อ๋ออายุเท่ากันไหม
ครับผม
ปีเถาะเหมือนกัน นี่ก็คนทีหลังทีหลังก็ไปตามอ๋อ ทีนี้ไม่อยู่คนเดียวหรอกแหมง้อยง้อยเลย ไม่มีเพื่อน ไม่มีเพื่อนคุยเลย ไปคุยกับเด็กๆไม่เรื่องเรื่องไป ก็ขาเดิน
อ๋อหลวงปู่เก้าสิบกว่าแล้ว
เจ้าของเขา เดินดู
ตัวนี้เราสมควรเออปีชนำរួច
เออเออเออ อ๋อ
เบ็ดเสร็จเรียบร้อย
เลื่อนปี
เรื่องปี <laughs> แต่ท่านบอกว่าเร็วเกินไป